ไปดูโครงการดีๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางด้านของเทศบาลตำบลหางดงค่ะ จัดกิจกรรมโครงการปันยิ้ม สร้างสุขผู้สูงวัยฟันดี ป้องกันปัญหาสุขภาพช่องปากแก่ผู้สูงอายุ ที่อาคารอเนกประสงค์หางดงเข้มแข็งเทศบาลตำบลหางดง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ นางจันฉายใบงิ้ว รองนายกเทศมนตรีตำบลหางดง พร้อมเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหางดง ชมรมผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลหางดง จัดโครงการปันยิ้มสร้างสุขผู้สูงวัยฟันดี ให้กับผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลหางดง
กิจกรรมครั้งนี้ครับจัดขึ้นเพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุนั้นมีพฤติกรรมการเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้อง และมีสุขภาพช่องปากที่ดี พร้อมฝึกปฏิบัติทักษะการแปรงฟัน ใช้อุปกรณ์ไหมขัดฟันได้ถูกต้อง ให้ผู้สูงอายุเข้าถึงบริการทันตกรรม และได้รับการตรวจสุขภาพช่องปาก ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญครับที่ผู้สูงอายุมักจะต้องเจอ และส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันรวมถึงสุขภาพจิตด้วยครับ
โครงการอย่างนี้นอกจากจะส่งเสริม